สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้ยายวันมีอาหารมาเสิร์ฟอีกแล้วค่ะ วันนี้เรามีน้ำพริกกะปิปลาทูนะคะ มีปลาทูทอดนะคะ แล้วก็ชะอมทอดกับไข่นะคะ อาหารของเราในวันนี้ค่ะ มาชมกันเลยค่ะ แล้วก็จะมีปลาหมึกทอดนะคะ น้ำพริกกะปิเราก็จะมีผักนะคะ ปลาทูสี่ตัวค่ะวันนี้ ดอกกระเจียวนะคะ ดอกกระเจียวด้วย ชะอม ชะอมทอดกับไข่ค่ะ ผักก็จะเป็นดอกกระเจียวค่ะ แล้วก็มาทอดปลาหมึกนะคะ นี่น้ำพริกกะปิเราก็ตำเองค่ะ สูตรของเราที่เราคิดว่าอร่อยก็คือสูตรนั้นแหละค่ะ อันนี้ก็จะมีข่าอ่อนค่ะ ลวกข่าอ่อนกับมะเขือพวงนะคะ ลวกมะเขือพวงกับข่าอ่อนมากินกับน้ำพริกนะคะ อร่อยอร่อย วันนี้ยายวันจะกินกับข้าวเหนียวค่ะ คนไหนชอบข้าวเจ้าก็กินกับข้าวเจ้านะคะ ข้าวสวย แล้วแต่ใครชอบค่ะอาหารของเราก็ประมาณนี้นะคะ กินได้ทั้งข้าวสวย ทั้งข้าวเหนียวค่ะ มาทานด้วยกันนะคะ เพื่อนๆทุกคนผักก็ไม่เยอะ สองอย่างสามอย่างนะคะ เพื่อเราจะกินกับน้ำพริกกะปินี่ค่ะ ชะอมไข่ทอดนี่ก็อร่อยมากเลยค่ะ ปลาทูด้วยนะคะ ปลาทูไข่กรอบๆค่ะ มากินด้วยกันค่ะ ทุกท่านทุกคน นี่กะปิเราก็ทำเองนะคะ ตำเองกะปิอย่างดีเลยค่ะ กะปิมีกุ้งฝอยลงไปด้วยนะคะ อร่อยมากค่ะ กินกินน้ำจิ้มวันนี้ อันนี้ปลาทูหลังจากที่เราทอดเสร็จแล้วนะคะ อันนี้ก็จะไข่ ชะอมทอดใส่ไข่ อร่อยอร่อยค่ะ อันนี้ปลาหมึกทอดนะคะ ปลาหมึกแห้งทอด อันนี้ก็ ข่าอ่อน อร่อยอร่อยข่าอ่อนค่ะหวานหวาน แล้วก็มะเขือพวงบักแข้งนะคะ ที่เราเตรียม ผัด ทอดชะอมนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ ขอบคุณค่ะ